สองสามสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับน้องนิ้งนะคะ ในวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรามาทำบุญไหว้เจ้าเกณฑ์ชะตาที่ ภูเขาทองนะคะ อยู่ด้านบนเนาะ แล้ววันนี้คนเยอะมาก จังหวะเราก็มีที่จอดรถนะคะ อันนี้ของที่เราเตรียมมาไหว้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนู้นแต่ทีนี้ เดี๋ยว ชวนน้องนิ้งเข้าห้องน้ำก่อน คนเยอะอยู่นะคะทางนี้นะ เพราะว่าเขาจะมีงาน ปีใหม่กันด้วย โอเค
สวัสดีทุกท่านนะครับเรียนเชิญทุกท่านนี้นะครับมาร่วมทำบุญชมกันที่ถวายสักการะเจ้าประสงค์นี้กันได้นี้ได้เลยนะครับ
อ๋อมีไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ด้าน นี่ท้าวเวส
ถวายความที่ทำให้เป็น มีความเจริญรุ่งเรืองชีวิต
โอ้สวยค่ะ
ชีวิตสว่างสดใส
โอเคนะคะ โอเคน้องแมว อาการตา ถ้าคนไทยขึ้นฟรีถ้าชาวต่างชาติไม่เสียตังค์ ขึ้นด้านนี้ อันนี้คือทางขึ้น อันนี้ทางขึ้น ยังไม่ถึง อันนี้ไม่ใช่ทางขึ้นนะโอเคค่ะ
บูชาแผ่นดวงแล้วก็
นี่นะคะ เดี๋ยวสุดจะใหม่สวยทางขึ้น
ทำตรงนี้นะครับถวายเป็นพระพุทธรูปนะครับซึ่งถ้าท่านได้ร่วมบุญนะครับท่านก็จะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางขึ้นอยู่ด้านนู้น
ได้อานิสงส์นะครับทำให้จิตใจท่านสงบนะครับแล้วก็ท่านได้ ร่วมทานบารมีสร้างทานบารมีกับทางวัด
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังจะเดินทางขึ้นไปบน
โอเค
ภูเขาทองนะครับหรือว่ากำลังจะไปสักการะภูเขาทองด้านบนนะครับก็ขอเชิญชวนท่านนะครับในการที่
คนเยอะเนาะ
จะ ร่วมบูชาแผ่นดวงนะครับซึ่งแผ่นดวงนี้นะครับก็
คนไม่ใช่น้อยค่ะ
จะนำถวายเป็นพระพุทธรูปนะครับที่ปีใหม่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ
โอ้ย วันนี้ค่ะ วันนี้คนมาท่องเที่ยวกันเยอะนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะ
ที่
ราคาที่
แต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะลืมซะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีการทบทวนมีการตรวจตรามีการที่ดีร่วมกัน
คนเยอะค่ะ
ที่สมาธิมีการสมาธิ
เดี๋ยวเราแบบว่า
เพื่อ สมาใจ เพื่อความเจริญก้าวหน้า ยามนี้ก็ว่าก็
เดี๋ยวเรา จะมีจะมีอยู่ด้านนู้น เสียงดังกังวานค่ะทุกคน
หรือว่าเดือนเมษา
ลมก็จะมี
หรือ
มีขาลมมีให้
สงกรานต์ เป็นสำคัญ
เลี้ยวซ้าย
จะได้หมุน
นี่ระฆังน้อย
ที่
ค่ะเพื่อเป็นความสิริมงคลนะคะ เราก็จะแค่นี้ค่ะ เคาะเคาะระฆังน้อย นั่งดูระฆัง
ก็สำคัญที่ เพื่อเพื่อที่
โอ้
กำหนดไว้ ก็คือว่าเมื่อผ่านวันปีใหม่
เสียง I know the story of
อย่าลืม ความสำคัญที่เราได้กำหนด
your life through winter storms and summer skies.
ว่าเมื่อ ปีใหม่แล้ว จะต้องไปทำดี
There was a
ดี
time when you were young and free.
สอน พยา ยาม ถ้าเราพยายามที่จะ
So let's go back to the beaches where I always make you laugh,
ทำสิ่งดี ดี ดีที่เราอยากที่ทำ
to the forest that we found a hidden path,
ดีที่มีคนในโลก ชีวิต ไปหาสิ่งได้
to the summertime of two thousand five,
ที่จะ
when we were still alive, when we were still alive.
คิด ให้ คนดีมีชีวิตขึ้น ก็ไม่ได้แน่นอนว่า เรา ดีที่มันได้ วันนี้ ให้ที่ ที่ อยากให้สมมุติด้วย
โอ้
แต่ปัญญาที่จะอยู่ได้อยู่ได้คือดีในโลกนี้ด้วย
เริ่มร้อนแล้วค่ะ น้องกำลังเริ่มอ่า
แต่เขาจะกล่าวรวมมาว่าความมีเหตุมีผล เมื่อ เป็นประชาชนโดยทั่วไป
ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกของน้องมิ้น
ก็ควรมีเหตุมีผลในความเป็นประชาชน
และครั้งแรกของครูทิพย์ที่มาวัดแรกของของมิ้นด้วย
ในบ้านในเมือง ก็ควรจะทำอย่างไร
วันนี้ก็สะดวกเดินทางค่ะตั้งแต่ที่จอดรถ
จึงจะเป็นเหตุผลที่ชอบ การประกอบอบายมุขต่างๆ
จนไปวัดสะดวกทุกคนค่ะทุกคน
เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะหรือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะ
คนเยอะแยะ
ยกเอาเหตุผลมาเป็นเครื่องพิจารณา
ค่ะ ทางนี้นู้นทางทางลงฝั่งโน้น นี่นะคะทุกคนมาก โอเคโทษนะคะ ค่ะ ไว้ค่ะ อ่ะไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงเส้นทางขึ้นสวรรค์นะคะตอนนี้คนเยอะมากเพราะว่ากำลังจะขึ้นที่บ้านเกิดนะคะ ตอนนี้เรา ฮะ อ๋อ ลงมาเดียวกับเรา
ขั้นตอนต่าง ก็จากแบบเออเออ
เราก็มากับน้องนะคะ ทางขึ้นก็จะเนี่ยค่ะ ทางขึ้นสวรรค์เขาไม่ให้เราเร่งที่รีบร้อนนะคะขึ้นทีละหนึ่ง เจอแล้วค่ะดืด ดืดโอ้ โอ้ เดี๋ยวเรา อันนู้นมิ้นอันนู้น นี่นะคะทุกคนมิ้นน่าจะไปตรงนู้น ของพี่อันนี้ ไม่ใช่อันนู้น อันนู้น ของมิ้นน่าจะอันนู้น ลืมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวนหาก่อน เดี๋ยวเดินเดินตรงนู้น โอเคนะคะ วันนี้คนเยอะนะคะเราก็มีโอกาสได้มาทำบุญที่นี่นะคะหนึ่งมกราคม ก็เป็นวันเสาร์เราจะเข้ามาขอพร นี้ค่ะ ไหว้ขอพรนะคะ วันนี้คนเยอะค่ะเพราะว่าตรงกับวันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ครูทิพย์ก็ได้มีโอกาสมา มาไหว้ที่มาไหว้ในในต้นปีเลยค่ะวันแรกของปีเลย อันนี้ อันนี้ก็เกมชะตาของครูทิพย์นะคะ ที่ครูทิพย์มาไหว้นะคะก็คือท่านจะชื่อท้าววิรุฬหกเทวดาปกครอง ทิศใต้นะคะอันนี้ทิศใต้ เราก็จะได้มาไหว้ทุกปีนะคะโดยที่ของที่ครูทิพย์มาไหว้นะคะก็จะเป็น เอ่อ โอเคอ่ะ อ่ะเดินเลยค่ะ เทวดาเอ่อท้าววิรุฬหกเทวดาประจำเทวดาปกครองทิศใต้ทางนี้ โอเคอันนี้มาเราเขาเรียกว่า อันแรกพุทโธนะเริ่มมาจาก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราไปไหว้พระทำบุญมาแล้วนะคะ มิ้นก็พาพี่ทิพย์นะคะ มากินของแซ่บๆนะคะ ก็คือส้มตำเฮงเฮงศาลายาค่ะ เป็นร้านดังมากค่ะ วันนี้ก็ ค่อนข้างเยอะมาก ก็สั่งไปสามอย่างนะคะห้าอย่างค่ะได้มาสองอย่างก่อนก็โอเคค่ะอันนี้เป็นคอหมูย่างนะคะฉ่ำๆแล้วก็อันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกกระดูกหมูนะคะ
อะไรบ้าง อืม
นัวๆเปื่อยๆเลย
ต้มเล้งก็ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ต้มเล้งเนาะ
ใช่ ค่ะเดี๋ยว
ตอนนี้เรามากี่อย่างแล้วคะเนี่ย
เดี๋ยวรออีกสามอย่างนะคะ เดี๋ยวมารีวิว
ดูกระปุกข้าวเหนียวเขาสิคะทุกคน รอก่อนนะคะ ถ้าเกิดเห็นบรรยากาศด้านหลังนะคะ จะเห็นว่าเกือบเต็มค่ะโต๊ะและที่ไม่มีเลยให้เรานั่งแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารออีกสักหน่อย
ลองกินก่อนนะไม่ไหว
หิวโหยมากนะคะ
ต้มแซ่บอร่อยค่ะ ต้มแซ่บแซ่บค่ะ
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ฮะ
ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนอันนี้จิ้มแจ่วอันนี้จิ้มหวาน
โอเคค่ะ
ชอบจิ้มแจ่วจิ้มหวาน
โอ้
เหมือนอันนั้นจะไปจิ้มไก่ อันนี้จิ้มคอหมูย่าง
เราสั่งไก่ทอดด้วยใช่ไหม
ฮะ
ไก่ทอดเราก็สั่งใช่ไหม
ไก่ย่าง
ไก่ย่างเหรอ
ที่นี่ขายไก่ย่าง ไก่ย่างกับหมู
มาถึงแล้วค่ะทุกคน ฉ่ำ
นั่งมันจะกรอบหวานอร่อย
มาแล้วค่ะมีมีคน present แล้วนะคะ น้องเขาแบบว่าอร่อยจริงนะคะ